ครับ สวัสดีครับ <coughs> อ่ะวันนี้
กับลูกสูบระเบิดครับ
<laughs> วันนี้เรามารื้อวิจัยเจ้ามิกกี้เมาส์ครับ
มิกกี้เมาส์ก็มา
หรือวิจัยเก้าเจ้ามิกกี้เมาส์ หรือดูว่า หรือวิจัยเขาเรียกว่าหรือวิจัยนะหรือว่ามัน ตอกตอกตอกนี่มันตอกตอกเพราะอะไรตอกเพราะวาล์วห่างหรือมันตอกเพราะอะไร
เป็นไก่ว่าไก่ต๊อก
<laughs> เราเรามารื้อดูอ่ะ ก็เลย ช่างนนท์เขาก็จัดการรื้อให้ครับ ช่างเก่งช่างเก่งทำพระเบรก
รื้อได้ประกอบไม่ได้
เจ้าคุณทองเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ โอ้โห
ทำได้
รื้อได้ซ่อมไม่ได้ เคยดูช่องนั้นไหม
ได้
คนติดตามเป็นแสน
คุณ
ดูตั้งกี่แสน
อืม
สี่แสนนะ
แต่มันชอบทำแบบเออวิจัยอะไร
นี่แน่
หัว ดี ไอ วาย นะฉลาด
ไม่แน่นะครับอาจจะเช็ควาล์วไปแล้วก็อาจจะเงียบก็ได้เนาะ
ไม่แน่ครับเช็คมาไปอาจจะลูกสูบละลายก็ได้นะครับ
โอ้ย ทำไงจะมีเงิน ซ่อมอ่ะ
ทำใจครับ จอด
<laughs> มีแต่จอดไว้เลยแหละ นี่คือเรามารื้อดูว่า ว่าไม่แน่นะครับอาจจะเช็คไปแล้วอาจจะเงียบหน่อยหนึ่ง
ต้องเงียบกว่าเดิมแน่นอนเลย
ใช่เงียบเงียบครับ
เพราะว่าดูอะแค่โยกเงียบ
แค่โยกดูยังห่างมากเลยวาล์ว วาล์วห่างมาก ปกตินี่จับมันไม่โยกเลยเนาะ มันไม่ตอกตอกอย่างนี้เลยอ่ะอันนี้จับมาทุกตัวเลยอ่ะ ห่างวาล์วห่างมาก ก็
ก็รอชมกันต่อไปครับ
มีเขาบอกว่าคนมีก็ต้องสร้าง
ลงพื้นมาแล้ว
ลงพื้นอีกแล้ว ตกแต่ถ้ามันถึงพื้นนะมันไม่มันยังหาเห็น <laughs> แต่ถ้าไม่ถึงพื้นนี่
สายไฟนี่
ก็
ถอดยากจริงๆเลย
อืม
ขี้ดินมันเยอะ
มันไม่เคยถอดเนาะ นี่ครับ เปิดออกมาแล้ว ไอ้ช่างนนท์ จะถอดอะไรอีกก็ไม่รู้
ถอดสายไฟ
ผมก็เลยว่าอ่ะ อยากถอดอะไรก็ถอดไปเลย
อันนี้ลื้อออกเลยไหม
ยังไม่ได้
เนี่ย
<laughs> ฮะ
เอาออกเลยใช่ไหม
โอ้ยอย่ามันเอาไว้งี้แหละเดิมๆของมัน
ไม่อุดนี่
เดิมๆ หืม
แค่นั้น
นั่นแหละเออเออเออ
นี่ไงอุดนี่
ลำบากเราไม่ใช่เลยหรอก
นั่นแหละ
อุดแค่สามเหลี่ยมก็พอแล้วน่ะ
อืม
เนี่ย ใช่ปะ
นี่
อืมอุดแค่ตรงนั้นมันก็ไม่เข้าเครื่องแล้ว แล้วมอเตอร์มันอยู่ไหนวะ
นี่ใช่ไหม
ไม่น่ะอันนั้นอันนั้นปิดลิ้น
มอเตอร์
มอเตอร์ยาอยู่ข้างล่างแล้วมั้ง
นี่ นี่อยู่ตรงนี้
อืม ตรงนี้มันจะสกปรกไหมล่ะ
เจ้าสองใบก็มีเขม่าอ่ะ
ต้องถอดท่อนนี้ ถอดท่อนนี้ดูก็เห็นแล้ว มันติดอะไรวะติดเป็นท่อน้ำนู่น น็อตอยู่นู่น ท่อน้ำนี่ ท่อน้ำปั๊มลม โอ้มาเป็นเป็นงี้มาถอดปากลิ้นออกก็ ขายได้เฮ้ยต่อบล็อกยาวขายได้แล้วนะท่อน้ำอันนั้นน่ะ
สิบสี่ สอง
มันยึดประกับแค่อันนี้อันเดียวมั้ง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนั่น แล้วก็ยิงอันเนี้ยสี่ตัวไอ้ถอดชุดนี้ ตรงไหนมันเกะกะก็ถอด ถอดออกมาแล้วก็ดึงดูนะมันไม่มีอะไรก็ใส่คืน ใส่คืนไม่ต้องนั่นหรือว่ากล้องล้วงไหม
<laughs> ล้วงไปเดี๋ยวเจอไพ่
กล้องล้วงก่อนไม่ไม่สกปรกก็ไม่ต้องรื้อ
เอากล้องล้วงดูดีกว่า
นะ
กล้องไหนวะ
ได้ไม่ต้องได้ได้จะได้ไม่ต้องรื้อ
กล้องหวยไล่
คือ รถคันนี้อยู่กับเจ้าของก็สองเขาซื้อไม่ได้สองปีใช่ไหม ใช้งานปีแรกใช้งานไม่ได้กี่เดือนเอง
ไม่จากญี่ปุ่นไง มันจะสะสมมาจาก
จากญี่ปุ่นมาเขาก็คงจะอันนั่นแหละมั้ง
ญี่ปุ่นมันเคยซ่อมที่ไหน
ไม่มาถึงไทยอ่ะ เขาก็อาจจะถอดใช่ไหม
เขาไม่ถอดหรอก
ไม่ถอดหรอเนาะ
ถอดก็เสียราคา
นั่นแหละ
เนี่ย ถ้านี้แกะออกเลยนะเนี่ยคุณชาย
หืม
พอผมนั่งแกะออกเลยดิ
โอ้เอานั่นทิ้งไปเดี๋ยวมันเข้าเออ
เขาเนี่ยเดี๋ยวมันก็หลุดเลยเนี่ยเห็นไหม
อืม
แค่แตะมาผมแกะออกเลยเลย ตอนตอนที่ผมซื้อรถมาใหม่ๆ
หนึ่ง รื้อแกเลยป่ะ เอากล้องส่องดู
อ้าว ไม่ติดอ่ะ
นู่นติดแล้ว
สวัสดีครับ
<laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ด้วยโอ้ไป อันนี้ไปสอดรูเล็กๆไอ้ตามห้องนงห้องน้ำได้เลยเด็กกล้องเนี่ย
อ้าว
วันๆน่ะไม่คิดเรื่องอะไรหรอกทำคลิปแล้วดูดีแป๊บเดียว
<laughs>
พอหลังๆเนี่ยโคโยตี้มาก
โอ้โห
ทำไมสะอาด
สะอาดยังไงเรา
<laughs>
นี่ลุงชายมาดู
มันเป็นแบบไหนเอาเดี๋ยวไปดูหน่อย
ดู ก่อนมาเลยเลยมั้ง ตันแล้ว
เหลือรูเหลือเหลือ โอ
นี่เห็นไหม้
เรือไม่ไม่เห็นรูเลยมั้งนั่นน่ะ
ฮะ
ไหนรูมันอ่ะรูโอ้ไปไม่ถึงถึงไหม
ถึงเดี๋ยวมันนี้
อืมเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ต้องจินตนาการ
หน้ามันเปื้อนอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
อืมมันชน
อืมติดที่ดิน
อืม
ถอดมาเช็ด
อ๋อสว่างแล้ว ยังไม่สว่างเหรอ
ถึงแล้ว
ได้อยู่ มันมืดเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
ดึงออกมาเช็ด
ก็
เช็ดเลนมัน
เลี้ยวเลี้ยว
ทีมันเข้าไปโดนเขม่าไง
เออ
ถอดเลยเนาะนี่ดู
ถอดเลยมาถอดมาถอดมา
เห็นไหม สกปรกไหม
นั่นแหละ
เหลือสายชายไปซื้อน้ำมันเลย
อืม
<laughs>
ดีเซลน่ะดีเซลไม่เรื่องหรอก
ล้างดีเซลนี่แหละ
เรื่องของดีเซล
ดีเซล ถอดมา
ซื้อดีเซลซื้อน้ำยาล้างเครื่อง
<laughs>
ซื้อมาล้าง
ซื้อเครื่องใหม่
อย่างไม่มีการลงทุนด้วย
ทุกอย่างต้องมีการลงทุน ถ้าไม่ลงทุนไม่ได้
ซื้อน้ำยาล้างเครื่องแกลลอนหนึ่ง ซื้อเบนซินแกลลอนหนึ่งแค่นั้นแหละ
พอดีเลยยืมกล้องช่างกิ่งสองดูหัวลูกสูบ
เผลอได้ตัดประเก็นใหม่อีก
ตัดแน่นอนถ้าถอด
กาวหลอดหนึ่ง
ตัดเลย
นั่นแหละ
ตัดเลยประเก็นนะ
เอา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 ที่เหลือไม่ได้นี่
ฮะ <laughs> ประหยัดเกิน
มีหอยนนท์มีหกสูบไหมล่ะตัดเหลือห้าสูบ เอาไปทิ้งไหนแล้วไม่รู้
<laughs> เอาเอาแบบที่ประหยัดประหยัด
เอ๊ะใส่ขั้วมันเล็กหน่อย ใส่จมดินไปอีกแล้วมั้งว่า
เห็นเตะ
<laughs> ถอยไปถอยมาเหยียบจมดินหมดว่ะ
เนี่ยมันเกะกะเลย เหลือน็อตไม่กี่ตัวหลุดแล้ว เดี๋ยวเอาไอ้ที่งัดสายไฟให้
เอาวะเอา
หน่อยก็ทุก
เออ
โอ้ย
หัวจะคิดนะ มีคนจะทนไว้แรงแน่นอนรถจากชายวันนี้
แรงกับพังมีเส้นบางๆคู่อยู่เอ้ยมีเส้นบางๆกันอยู่ ไหนน็อตมันวะ อ้าว ไม่มีน็อตเด่น
ไม่มีดอก
แค่ตัวเดียวเอง
อืม
สิบสอง
ไม่ต้องใส่ก็ได้ดอกว่าไป เนาะ
รถผมไม่มีเลย
นั่นแหละ ใส่เลย ให้แต่มันไม่นั่นอะไรน่ะหมุนห้ามขาดปุ๊บเลย มัน
ยี่
ไม่มียึดอะไรใช่ไหม
ไม่มี
อืมก็ดูมันไม่มีน็อตซะที่ไหนล่ะ
<laughs> โอ้
<laughs>
ยอมใจอันนี้เราต้อง
อืม
ถอดทั้งนี้เนาะ
เดี๋ยวงัดสายไฟ ใช้ดีมีค่า
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ตัดเหล็กนี่ไม่